นี่
คือเป็นแต่แซ่บแท้ผู้ใดเอามาให้ขอบคุณเขาเนี่ย
แซ่บๆ
อัน
ผู้ใดเอามาให้
นุก
นกกับมี
สุภาพวัดเออ
กับของก๊อต
สุธาวัฒน์ สุธาวัฒน์นาโศกเขาเอามาแต่ไหนกันนครพนมเออมุกดาหาร
เหยียบ เหยียบ เหยียบตีนกู
มุก นุกเอามาแต่มุกดาหารเนาะนะครับทักทายรัติการนะครับเขาร่วมนะครับ
เขา
อะไรก็ได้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 
ร่วมรับส้มบ่
ไลค์เยอะมากค่ะ
ปาดไรคักเนี่ยหากินซอยกันตอนนี้ปานเป้ว่าหากินซอยกัน
เอา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาอันผู้สัมภาษณ์จะคำแนว
โอ้ยบ่กล้ากินปานใดเว้ยเนาะ
เอาโลด เอา
อย่าตื่นเด้อล่ะ
อ่า เออกินไปแล้วแซ่บเลย
สุดยอด คักขนาดปลาล่ำปลาเหลือ
เสมาไปกัน
โอ้ยเดี๋ยว
มาไหม เฮ้ยเพื่อน คือสงสัยหูฟังไหม
แต่แซ่บคักเนาะ
อืม
เอาอีกบ่
เอาไหมเอาวะ
สัญญาณบ่ดีว่าซั่นพี่น้องสิไปประชุมนะครับก็เลยกินห้องท้องก่อนหิวข้าวแห้งนะ <laughs> หิวข้าวแห้งแต่กินสมห้องท้องนะครับ
แนวของหยีทองเสีย
กินนั่นบักเมาบักเมาบักเมาเยตุนนี่เกาหลีมีกินบ่
มีอยู่บักเมาบักเมาเกาหลี
คักขนาด
เดี๋ยวรุ่น
กินแล้วจะพาไปกินน้ำเด้อ
เบิ่งแหน่
แตกแน่นอน
จะพาไปกินน้ำแล้วกินแล้วแล้ว
จุ๊บแจง
อืม
โอ้ยอยากว่าซั่นว่า
อืม
แซ่บขนาดแซ่บขนาดเบิ่งพุ่นน่ะ สั่งเตาะมาให้อีก3ถุงบ่รู้ว่าเตาะเอามาบ่เอาแกคือพ่ออยู่บ่
เนต้าว่าเสียมาให้ แกบอกอยู่ว่าเสียมาให้
ว่ามัน
ก็ได้เบิ่งคลิปนี้แหละอย่าลืมเด้อเตี้ย
ว่ามันแกลืมนะที่แรก
แกถามว่าจะซื้อมาใส่
ได้บอกมันบ่
เป็นไงอืม
ข้าวต้มมกอันแม่นบ่แม่นบ่ต้มมกผัดข้าวต้มผัด
อืม เอาเบิ่งหน้าตาอดิศักดิ์ดูยามกินน่ะ
มันย้อนเสียงว่ะ
ย้อนแสง
เอาผู้ใดขึ้นไหลค่ะให้จุบแจง
จุ๊บแจง หากิน
หากินซอยกันมาจุบแจง
เดี๋ยวจัดเพลงให้เลยไล่ๆป่านนี้
อืมอยากได้เพลงหยัง
จักโมงแล้วล่ะสัว
5 โมงแล้ว
โอ้ยเยื่องๆเนี่ยก็ได้ดอก
เบิ่งข้าวต้มผัดหรือหมกตัว
หมก
ข้าวต้มหมกนะครับ
ข้าวต้มผัดบ่แม่นจังซี่อืม
แซ่บๆใส่ถั่วเขียว
ข้าวต้มผัดน่ะอดิศักดิ์กินไปแล้ว
จากน้องกรุงศรี
มันหนองแพน้ำ
บ้านหนองไผ่นะครับ พระเจ้านิยมเฮ็ดข้าวต้มแบบนี้แหละเพราะว่ามันอันเข้าไปในเมืองในอันนั้นอำเภอยากเนาะ
อืม อืมเอาอีกกันเอาอีกกันเอา
ก็เลยต้องเฮ็ดนะ ว้าย กิน
คือสิได้ฮอดบ่อยู่นี่
เบิ่งแหน่
คือสิบ่ได้ไปดอกสิตีแตกก่อน
เดี๋ยวกูไปบ่ไหวแล้วซุย
แซ่บแห้ง
หากินซอยกันหากินซอยกันเออ
อืม
ตอนโอ้ย
แซ่บแห้งครับแซ่บแห้ง
หนานูนคือปิ้นนะ เฮ้ยแมงวัน
น้ำกินก็
แมงวันจำหนา
เอาบ่
เออ
บ่เห็น เอามาอีกนะไม่จักตอนนะ นะครับเดี๋ยวอันขออนุญาตกินก่อนนะครับถ้าอันห้องทองซื่อๆดอก
ผู้ใดบางคลิปที่
เดี๋ยว
ไปประชุมยันประชุม
อยู่ใน
เดี๋ยวออกดิ
โดดนะครับก็เลยห้องทองโดยการกินอัน
ขี่ก่อนดิ
อีหยังก็ปักเมา
บักเมาเออ
เอิ้นบ่เป็นเด้ออย่าให้เห็นอัน เศร้าไข่เด้อสิจันโอ้อย่าให้เศร้าไข่ กินโลดจุ๊บแจงอันใดเขาห้ามกินเลยมันแห่งสิเศร้าเสือนอนรถ
เออ มึงจะไปกินน้ำเพี้ยไข่ได้ตายค่าฮี
มาเกียบบักลำไยที่กินรถ
บักเขียบบางอย่างได้กินหรอเนี่ย
สวัสดีว่าเลยล่ะสวัสดีว่าเลยล่ะ
ทักทายว่าไรรักย่อมพินิจนะครับนี่มาคุณ
อยู่หอยังก่อหอเลย
เอาอีกจะคำอีกจะคำกัน
เอาอีรวดบ่ว่าจะค้ำดอกตักกินรวดมึงอยากกินเท่าไหร่มึงกินรวดเนี่ย
ข้างว่าดี
เน็ตซะ
แซ่บแซ่บแซ่บ มา
ยิงเขียว
ทักทายน้องกระติบน้ำนะครับ เอาคือข้างบัดนี้พี่น้อง
เออเน็ตข้าง
เน็ตซะ
เน็ตมันคือบ่บอกคุณอรอีสานนี่ว่าเป็นจังไดนี่ นี่ เห็นแต่หน้าพี่น้องหน้าใหญ่หลาย ถ่ายไปอันอื่นบ่ได้เลย
เอาอีกกันนะอีกกันนะเอา
นั่นเลยสิขี้แตกไปบ่ได้
เอา
ไปประชุมบ่ได้ซะเนาะ
ซ้ำกันกับยกเราเหมือนกันกินแล้ว <laughs> จิบไปใส่กันเอา
บ่เบิ่งซุมีกินแล้วมันตัวแซ่บบ่
เสียบได้ขั้นตัดน้ำตาลลงจังหน่อยนี่มีความเข้มของน้ำตาลกันมั้ง
ออกข้าวแล้วเนาะ
ยัง
อิหยัง
แม่ยัง
บิ๊กไบค์เด้ส้น
ฮะ
ส้นอันอีกตุกเด้
อยู่ไสวะ
อยู่ไส
สารคาม นักแข่ง
ส่วนนี้ถูกๆติ
เอออยู่กลางเมืองเลยเนาะ แม่นบ่อำเภอเมือง
เป็ดเขาคือผ้าตัด
แบบนี้ตรงกินด้วย
มุนบักคักเลยรถ
ผู้ใดผิดวะเนี่ย
บ่รู้รถ
เอาใส่ปากใส่ปาก
บิ๊กไบค์น่ะมาแห้งไง
อุ้ยหน้าบ่ฟินเลย
บิ๊กไบค์มาแห้งแล้วรถไอ้นี่อยู่กลางเลนไหม มันเป็นเลนสี่เลนไหมรถอีกตุกอยู่กลางเลนสงสัยสิเลี้ยวเขายังทั้งยัง
แซ่บคัก
เอาอีก
โอ้ขี้แตกซะเนาะกู
ไปบ่ได้โทษเฮีย อย่าเพิ่งเด้อดิห้องน้ำก่อนสิ
อย่าเฝ้าไปกินน้ำเด้อ
เป็นหยัง
กินไปจะเครื่องชั่วโมงมันสิขี้แตก
พี่อยากน้ำแต่บัดนี้
อิหยัง
โอ้เป็นตะเงินเนาะ
อิหยัง
ทดสอบ ห้าขวบมึงเอ้ยสิใส่เวลาอีหยัง
โอเคครับไปประชุมแล้วเด้อครับเด้อไปประชุมแล้ว
เอาไม่ เอาเดี๋ยวบ่จะเฝ้ากินพันสิกินอยู่กินพันสิกินอยู่เอา
บ่
สดน้ำนะครับคำหนึ่งครับผม โอ้น้ำลายไหล
โอ้ย้อนแสงเว้ย
ยอดเพื่อน
สุดยอด
เปรี้ยว
เอา
แซ่บคัก
เดี๋ยวคุณโนจะไปบ่เอากันเอา
นั่น พ่อเหรอเด้อ
ซุ่มพอลูกอ่อน
พ่ออีหลีเด้อบัดนี้เด้อ
ซุ่มพอลูกอ่อน แม่เฮาเบิงว่ะ
ไปแล้วครับไปแล้ว
แม่เฮาเบิง
สวัสดีแม่นะครับเนาะ
แม่ยังล่ะ
อันเด
แม่พง
แม่พงนะครับสวัสดีแม่พงนะครับ
เออ
การนะครับ
เอาอีกก่อนเอาอีกก่อนนะ
บ่กล้ากินน้ำมูนะครับเบิ่งแต่หมูกินก็อยากแล้วว่าซั่นว่า โอ้ถ้าใครน้องเสกเด้อพี่สิไปแล้วครับพี่สิไปแล้วบ่ต้องเขามาเบิ่งแบบว่ากดดันพี่เนาะครับเนาะ <laughs> โอเคโอเคไปแล้วครับไปแล้วไปประชุมก่อน
เดี๋ยวจักสอนก่อนจักสอนก่อนก่อนสิไปนะเอากินให้เขาเบิ่งที่อยู่ในวงประชุมนะ
โอ้ ย
นางไปแล้วปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด